เอ้ยอย่างไรขนมเส้นกะ
นมเส้นน้ำเงี้ยวที่น้องซื้อมาฮื้อนะกา
เจ้า
พี่ตรงกลิ่นเนี่ยผักกาดเกมกับ ป่าพ่ท้องป่าพี่สีนี่ป่าอย่าง
ปลาบ้วงทอด
น้องเหม็นผักกาดเกินถูกลมน่ะ
เออพี่เอาผักกาดเกมมาใส่จอผักกาดตัวอีเออจอผักกาดว่ะ
ผักบุ้ง
ปลาบ้วงทอด
ว่าไปเลยละ
ผักบุ้งทอดผักบุ้ง
เอาผักเกมมาใส่น้ำเงี้ยว
เนี่ยพี่โอ ว่าแต่ว่าดีเฮาแบบเคยมีความแค้นคับแค้นใจต่อกันนะพี่
เล่นกันมาได้ที่ผ่านมาแต่เจ้าก็เล่นมาได้จะมีความแค้นอย่าง
เฮาละเป็นพี่น้องกันนะ กันนะน้องก็จะเล่นน้องก็จะมีเราจะถามปีนะถามปีเล่นๆบ่ได้นะปี ปีมีความคิดเห็นอย่างไร
โอ้อีวอก สะดุ้งหมดอ่ะเอามันถ้าอย่างอื่นนี่ได้อยู่อ่ะมีความว่าอ่ะ
ปีมีความคิดเห็นอย่างไรเจ้า
ว่าไงคะน้องเด่นนภาจะถามอะไรโอเด็ตคะ
ปีมีความคิดเห็นอย่างไรเจ้า
เรื่องอะไรคะ
เรื่องพะเยาทั้ง3เขตกับเจียงใหม่เขต9เจ้า
เจียง
ตอบ
ใหม่เขตเก้า
มาต้องคิดตอบ
เจียงใหม่เขตเก้า กับพะเยา3เขต
เจ้า
ให้เป็นที่ทูกัน
ตอบ
ขอเปลี่ยนคำถามอ๋อ
ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนคำถามที่แต่เจ้าตัวยังถามเป็นนายก็ถามตัวน้อยเดียวได้แล้ว
อันนั้นมันว่าน้องพ่อใจมาจีบน้องแล้วมันมีหนวด แล้วก็พ่อใจบักกล้ากว่าจะได้เป็นเมียน้องเป็นผัว
อ่ะแล้วน้องตอบก่อนน้องตอบฉะนั้นน้องถามปีแต่พี่ต้องตอบ มาตอบผ่านให้
เปลี่ยนคำถาม
อ่ะสัมภาษณ์
เปลี่ยนคำถาม
อโลโล ไม่เปลี่ยนค่ะพี่ต้องตอบ พี่ต้องตอบ
ตอบเอาแขนคกซุกปากเลยอีก
เขตเก้านี่ที่ไหนเพชรเชียงใหม่ เขตเก้ามีอย่างพ้องพี่สี
เออ ฮอด
ทอด
ฮอด
จำตองได้
ดอยลอ
เอิงดอยหล่อ
หรอก เสมอด้วยกัน
จอมตอง สะเมิงด้วยกะ
ว่าไปเลย
อุสมือใจเนาะ
หัวดอยลอจอมตองนั่นมันก็
เจ้า
ตั้งจอมตองน่าจะมีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มีวัดพระธาตุศรีจอมตอง
มันแบบใช่พี่
มีดอยอินทนนท์ฟังก่อนกะก็อย่าไปได้เริ่มคำถามเหมือนนางงามอ่ะ เวลานางงามเชียงใหม่กับดอยสุเทพ
อ๋ออันนี้ไม่อู้ไม่นี่
ดอยสุเทพเป็นสีธาตุนางงามเชียง
น้องกำเองถ้าพี่ตอบมาเข้าหูน้องรับรองเจอ
อย่างนางงามเชียงรายก่อนเหนือสุดในสยามอยาก
ปากเลย
มันมาใช่นางงามมาเกี่ยวกับนางงาม
อันเนี้ย ก็ต้องอารัมภบทก่อน ดอยลอก็จะมีผาช่ออย่างมีผาช่อ
เข้าใจตอบแกะโคกสันนะฮะนะ
ก็ต้องนับเดี๋ยวกัน
ไม่สันมันจะแกะโคกไม่
เชียงใหม่เขตเก้า
สัมภาษณ์ค่ะ เจ้า
กับพะเยา3เขต
เจ้า
เชียงใหม่เขตเก้าเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะเจ้าพี่น้องทั้งหลายเจ้าแล้วก็
ไม่มินิ
มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามอำเภอดอยหล่ออำเภอจอมตองแล้วก็แม่วางตัวเนาะอำเภอแม่วางแม่วางจะมีการร่องแพแม่วางนะเจ้าที่สวยงามส่วนพะเยา3เขตบอกว่ามันแต่ละเขตมีอย่างพ่อพะเยาเป็นเมืองที่งดงามมากนะเจ้ามีพระเจ้าตำหลวงที่ศักดิ์สิทธิ์มีกวานพะเยาแหล่งชีวิตที่สวยงามมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายบอกว่าจะเป็นอำเภอเชียงคำอำเภอเชียงม่วนนะเจ้ามีพื้นที่มากมายเป็นธรรมชาตินะเจ้าอยากเชิญชวนทุกท่านไปแอวที่จังหวัดพะเยาของเฮานะเจ้า
ตอบคำถามคือตัวคำถาม
กับมาได้ตอบกำลังตอบเนี่ยพะเยามีป่าส้มนะเจ้าพะเยามีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นอำเภอแม่ใจ ดอยบุษราคัมนะเจ้า แล้วก็มีน้ำตกหลากหลายมากเลยแล้วโอเดตก็ไปอำเภอปงแล้วโอเดตก็ไปเมืองปง
มีผักกาดเกม
เมืองปงนี่พะเยานะอย่าเถอะเนาะทางขึ้นภูลังกานะเจ้า
เจ้า
ส่วนเฮาแวะกันมาตี้โอ้ก็กินตัวอีล่าแวะกันมาตี้เจียงใหม่เขต9นะเจ้า อำเภอแม่วาง อำเภอ จอมทอง
ดอยหล่อ
อำเภอดอยหล่อเนาะเจ้าเนาะขอกินก่อน
เออ ไม่มินิไม่มินิ เฮ้อมาเป็นเรื่องมาเป็นเรื่องเนี่ยมาสามแห่สามแห่ใส่ยังลักไป
ถามคำถามซึ่ง บ่สามารถตอบได้เหรอ
ควรจะตอบมันจะไปตอบเอามีสถานที่ท่องเที่ยว
ตอบเอาดีๆแล้วอะ โอเดส70แล้วก็น้องเนนภาจะ อู้เรื่อง เชียงใหม่เขต9แล้วก็พะเยาถึง 3 เขตเจ้า
สามเขต
พะเยาคนพะเยาเป็นคนน่าฮักเจ้าคนพะเยามีวัฒนธรรมที่สวยงาม
ไม่มีเพจ
คนพะเยามีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะเจ้า
เจ้า
ส่วนเชียงใหม่เขต9นั้น ก็ พี่น้องเพิ่นฮักกันเจ้าเนาะแล้วก็มีความสุขนักๆนะเจ้าแล้วก็ มันเป็น เขาไปมันเลยล่ะ
เจ้าเอาไปมันเจ้า
เขาไปมัน
เจ้า โอ๊ยตอบ ตอบก่อน น้องสัมภาษณ์พี่อยู่อ่ะ ปี้ถ้าปี้เป็นนายกนี่นะปี้ไม่ได้กินนะปี้ตอบคำถามปี้ลบเรื่องนี่นะ